โอ้ครับเบิ่ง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 โอ้พี่น้องเบิ่งเบิ่งโอ้ โอ้ ฮะ คือบ่เห็นปลาบ้าน
ยังยัง
นั่นนั่นนั่น ใช่ล่ะคือบ่เห็นตัวปลาเนาะบ้านนี่ครับโอ้ปลาหยังล่ะ นั่น ใช่ล่ะ
เป็นขาวอยู่
โอ้โหโห คนมาไก่แห่งดินแห้งครับบ้านนี่ฮะ อัน โอ้
ต้องไกลบ่
เห็นหลังว่ามันตองกายล่ะ เห็นล่ะ โอ้ เอาแล้วครับบาทนี่ เห็นล่ะ เห็นโตมันบ่ เป็นตาได้ส่วนบ่ล่ะเฮา โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้พี่น้องปลาหยังเนาะบ่บ่ตองกายอยู่ครับ โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอา เห็นล่ะ โอ้นี่ครับบุยบุยอยู่โอ้เอาไหมเอาไหมเอาหำโอ้
โอ้โห โอ้
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมนตรีน้อยร้อยโลกับพานหำครับผมมื้อนี้ ออกมาซองเบิ่งเบ็ดเบิ่งบ่วงครับพี่น้อง
มารอเบิ่งเบ็ดคือเก่า
ครับ โอ้มื้อนี้หนาวคักเด้อครับพี่น้องนี่เฮาก็พอแดดครับมื้อนี้ รู้สึกว่าหนาวเย็นคักอยู่ เลยออกมาสวยจังหน่อยครับมื้อนี้ถ้าให้แดดขึ้น เอ๊ะตอนนี้มันจักโมงเหรอฮึประมาณเจ็ดโมงกว่าเนาะ ถือบ่เวียดเฮาขึ้นเงียบๆอยู่เอาหำ เพียงนี้ก็ยังเงียบๆอยู่ครับผม
เป็นย้อนย้อนผิดปกติอยู่
ฮะ
คือเป็นย้อนย้อนผิดปกติอยู่เลย
นี่บ่
อ่ะ
แม่นบ่
เก้ามันลอยสูงใช่ไหม
เดี๋ยวมันมันไปเบิ่งเพียงนั่นกันเด้อเอาหำเบิ่งเพียงนี่ถ่าเด้อ มันถือบ่เอาต้องโอ้แต่ว่าแต่ว่าเพียกย้อนอีหลีครับพี่น้อง ครับ กลางๆมันสิเป็นย้อนๆอยู่ครับเดี๋ยวจังให้พานหำพิจารณาถ่าอยู่นี่ ลองไปซองเบิ่งเพียงนี้กันเด้อครับผม โอ้เย็นคักครับมื้อนี้ อาจสิเย็น โอ้เย็นก็เสมอที่ผ่านมาอยู่ครับสำหรับปีนี้ ลองเบิ่งอันนี้กันนะ โอ้นี่ปลาบ่อนอยู่ใกล้ๆเบ็ดคือบ่กินเบ็ดเนาะ นี่ครับลักเพียก อันนี้บ่ย่อนบ่หยังครับผม บ่ถืกครับ ฝั่งนั้นก็บ่ถืก ฝั่งนั้นก็มีเบ็ดครับสี่ห้าหลัง มันหนาวครับก็เลย ส่องๆเบิ่งเบ็ดซะก่อน คันบ่ถืกก็คือสิบ่ลงท่าให้พู้นแหละ ช่วงเที่ยงช่วงบ่ายยังมาเสียบเหยื่อครับถ้ามีเหยื่อก็ได้ โอ้บ่ถืกครับ ถืกบ่เอา ฮะ มันถืกอยู่บ่
เขียดมันจริงอยู่นะ ถือคือดอกคือ
โอ้ โอ้พานหำเพิ่นว่าถืกอยู่ว่าซั่นครับ ใช่
เขียดมันลง
โอ้
ถึงน้ำเลยบัดนี้
โอ้นั่นนั่น
เออนั่นนั่นเขียดติงกัน
นั่นครับ สายเปียมที่ผูกไปจากกอไผ่ครับ เอาเดี๋ยวยังไปลุ้นเบิ่งใกล้ๆครับพี่น้องที่เป็นจังได ตัวใหญ่ๆให้ไข่แน่เนาะปลาขาวใหญ่แน่แม่เนาะ ตัวมันหลุดเบ็ดเฮาก็อยู่บ่ไกลฝากไปหั่นเนาะ เอาไปลุ้นน้ำพานหำครับพี่น้องบ้าน แม่นบ่ล่ะถือบ่แม่นปลาเงียเฮาแม่นบ่ โอ้น้ำเกาะ พานหำครับ มั่นใจอยู่ครับ ว่าถือแต่ว่าผมเบิ่งนี่บ่เห็นมันดึงอยู่ พอให้พานหำเพิ่นเบิ่งถ่า ป๊าดเฮามาใส่เบ็ดไว้นี่แต่น้ำหลายๆเหมือนตัวนี้เนาะ เอาไปลุ้นน้ำพานหำเด้อครับว่าสิถืกบ่ ครับพานหำเพิ่นว่าถืกอยู่ช่วงกลางๆครับโอ้โหโอ้โหโอ้แม่นความเพิ่นอีหลีครับบาดเห็นแล้วบาด นั่นๆเห็นแล้วครับ นี่เขาก็บ่ลงทานี่ ลงไปจะทาพี่ก็ได้เอาหำจังลงไง นี่ โอ้บาดนี้ ถอดเสื้อผ้าลงเบิ่งปลากันเด้อครับบาดนี้ มันเผือกมันหยุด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 อยู่
เบิ่งปลามันขึ้นอยู่ปลายัง
เบิ่งมันขึ้นบ่เดี๋ยว ลงไปเบิ่งใกล้ๆเป็นยังล่ะเขาปล่อยไปโดนสิหลุดดิ โอ้พุ่นทางคือบ่อนใหญ่แท้ พุ่นทางเลาะเงาเบ็ดเฮาพุ่น เอ้ามันสิลงไปพิจารณาเบิ่งกระพานหำล่ะครับบาดที่นี่
เดี๋ยวลงเบิ่งแล้วครับบัดนี้
โอ้ยดึงยุ่ยยุ่ยอยู่ครับ เอาเอาถอดเสื้อเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเด้อครับบาด อือคันว่าถือปลาแล้วลงก่อนพานหำเลยแหละครับผมบาดที่นี่ อือ มาลุ้นกันครับ สิใส่ได้มื้อนี่ โอ้ยคือเก่าครับ บาดนี้กี่ก็ร้อน อืม พอของไงอีกเนี่ยแม่เนาะ
บ่เห็นมันเหียแล้วว่าจัก
โอ้ บาดลงเพียกจมมิบๆครับบาดที่นี่ โอ้ยมันเย็นถ้ามันหนาวอะแก คือจอนร้อนสิหลุดแต่ แอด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 อยู่จอนร้อนนี่ อืม อย่าลงของเด้อ เดี๋ยวก้อนมันของแล้วมันหลุดครับ อู้ นั่นครับจุดมันถือก็ซื้อนั่นครับ อืมเดี๋ยวเห็นบ่เนาะบาด โอ้คือดึงบุยบุยปลาเข้าบ่เอาหำ
นั่นว่า
คิดว่าปลาเข้าบ่
เปียกคือจมคักเนี่ย
นี่ครับสายเพียกผม นี่สายเพียกครับ สายเพียกเบ็ดพี่น้อง ครับจุดมันถืออยู่หันบาด ใช่ล่ะ โอ้ โอ้ครับเบิ้ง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 โอ้พี่น้องเบิ้งเบิ้ง โอ้ โอ้ ฮะ ก็ไม่เห็นปลาบ้าน
ยังยัง
นั่นนั่นนั่น ใช่ล่ะคือไม่เห็นตัวปลาเนาะบ้านนี่ครับโอ้ปลายังล่ะ นั่น ใช่ล่ะ
เป็นขาวอยู่
โอ้โหโห คนมาไก่แห่งดินแห้งครับบ้านนี่ฮะ อัน โอ้
ต้องไกลบ่
เขาเห็นหลังว่ามันตองกายแหละ เห็นล่ะ โอ้ เอาแล้วครับบาทนี่ เห็นล่ะ เห็นโตมันบ่ เป็นตาได้ส่วนบ่ล่ะเฮา โอ้โห
โอ้ตัวใหญ่ตัวนี้
โอ้พี่น้องปลาหยังเนาะบ่บ่ต้องกายอยู่ครับ โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เอา ใช่ล่ะ โอ้
ตัวใหญ่พุ่น
นี่ครับบุยบุยอยู่โอ้เอาไหมเอาไหมเอาหำโอ้
โอ้
เอาไหมโอ้ตกตกใจเบิด
หลุดซะเนาะ
เอาเอาโอ้โอ้
โอ้
พี่น้องโอ้เอาแล้วมัน ได้ไปได้ไป
อะไร มันหลุดแล้ววะ
ยังยังยังโอ้โอ้ย
โอ้ พี่น้องเอ้ย
โอ้ยใจตุ้มตุ้มต่อมต่อมอยู่ครับย่านบ่ได้
โอ้กินเลิกอยู่
กินเลิกเลยบ่
อ่า
กินเลิกเขากับปลดสายเบ็ดเลยแล้ว
เอ๊ะมาเบิ่งกัน มันต้องปลดได้วะ
อืม
โอ้ โอ้เกือบขาดตัวนี้
ฮะ เขียวคมดิปลานี่ โอ้ยเกือบมันสายขาดมันเต้นขึ้นเนาะ มันตกใจคนมาไก่ครับ เอาเอาหิงส่วนไว้นะเอาสิงส่วนไว้นะ
อ่ะได้แล้วครับ
อืมได้
เดี๋ยวขึ้นฟังก่อนครับ
ขึ้นฟังกันเออบานยังสิว่าได้
ย่านปลาหลุดมือ <laughs>
อืมมันดึงแห้งเติบอยู่ปลาตองเนาะ โอ้โลขึ้นอีกแล้วครับพี่น้องของดีลำพอยังอีกแล้ว โอ้ยลาบเหนียวคิดฮอดปูทนเด้เนาะเรา
นะครับ
เราแต่ว่าเรามักก้อยปลาข้าวเด้ปูทน
ว่า <laughs> ให้มาก้อยว่าข้าวบ่พูดต้น
<laughs> เออ มื้อใดได้ปลาข้าวเอิ้นเล่ามื้อนี้วันสิได้เอิ้นเล่าเนาะ อืมโลขึ้นอยู่ดอกเนาะตัวนี้กะ
อ่ามันได้ดอก ตัวใหญ่ครับ
เอายังไปลุ้นกันเรื่องนะครับผมบัด
อู้น้ำมาเย็นแท้
น้ำเย็นคักครับมื้อนี้หนาวสุดๆเลยครับ อากาศเย็นสุดๆเลย โอ้ใหญ่อยู่ครับนี่ขึ้นมาเลยเด้อพี่น้องบาน เฮ้ยบานขาวจานพานเลยครับบาดทีนี้
ตัวใหญ่อยู่ครับ
นี่ ของใหญ่อีกแล้วครับผมของดีลำพะยังครับผม แต่ว่าก็สิไปรุ่นอีกเพียกนึงข้างบนอยู่ครับ โอ้สุดยอดครับผม ได้ลาบได้ลาบได้เฮ็ด ลูกชิ้นปลากายอีกแล้วเฮาบาน เอาเดี๋ยวสิไปส่องเบิ่งเบ็ดอีกเพียกนึงก็เด้อครับผม
ปลาตองกาย ว่างนี่ปลาตองกายมันอยากหลายอยู่เนาะ สวบอยู่ข้างข้างท่าน
นี่ครับ มองนี่พานทำว่าปลาตองกายหลายครับเพราะว่าเห็นมันสวบ สิได้หาเหยื่อมาใส่เพิ่มแหละครับเพราะว่าเหยื่ออยากเบิดแล้วครับ
เนี่ยก็ร้อนเบิดแหละ
เหยื่อร้อนเบิดแล้วครับ
ที่ได้เอาเงียมาเปลี่ยนใหม่
โอ้เสียดายตัวมันหลุดอยู่หั่นน่าสิเป็นปลาขาวเนาะตอนมันหลุดตอนนั้นมัน มันดึงแห้งกว่านี้หลายไหม มันมันอาศัยขอนไม้อยู่น้ำวังเป็นขอนครับ วังนี่นำยั่งเซาะหน้าเพิ่นครับนี่ พังลงไปเกือบงานแล้วครับหม่องนี้ เฉพาะจุดเดียวเกือบงานแล้วต้นไม้ที่อยู่หิมยั่งมันก็สิ ล้มลงไปในยั่งครับ เอายังไปลุ้นเบิ่งเพียกใหม่เด้อครับพี่น้องบาดสิมีอีกจักโตบ่มื้อนี้ กับเหลือบ่วงหนูอยู่ครับ ครับส่องเบิ่งบ่วงจักหน่อยก่อนครับบาดบ่วงฟัง ฟันได้เบิ่งอยู่ครับ กู้บ่
ลังมันออก พวกซุ่น
สู้หนูหนูบ่เที่ยวมันตื่นเฮาบ่เนาะ มันถือกู
มันเที่ยวบ่
มันถือกูทางพุ่นแล้วบ่ ต้นนาพุ่นมีหลังถือบ่ บ่วงคือสิบ่หมานหรอกครับ เดี๋ยวไปเฮ็ดลักกี้ดีก็ดออยู่ บ่ถือครับบ่วง บ่ซูน ทางนี้ก็บ่ซูน อืมไปเที่ยวทางไหนน้อหนูนี่ ลุ้นเบิ่งเบ็ดอีกหม่องนี้ครับหม่องนี้บ่ถือจักเทื่อครับ ปลาก็บ่ค่อยบ่อนบ่ค่อยดิ้น อยู่นี่สิกู้แล้วครับ ว่าใส่หลายมื้อบ่ถือจักเทื่อครับอยู่นี่ ฮะเป็นเงียบๆอีหลีบาด โอ้บ่ถืออีหลีครับ
อู้บ่อน
โอ้ยเนี่ยคันว่าบ่บ่อนมันเห็นบ่อนแล้วครับพุ่นน่ะ แต่ว่าปลาคือบ่กินเบ็ด
ปลามันบ่เทียนมันบ่มีไม้
อืม
เป็นพานซื่อๆบ่จัก
แต่ว่าน้ำนิ่งแล้วเนาะน้ำยังนิ่งแล้วบาด โอ้สงสัยสิได้ตัวเดียวแต่ปลาตองกายใหญ่แหละครับ หนูก็บ่ถือดอก เอ้ามันสิลงเก็บกู้เอาเบ็ดล่ะครับบาดที่นี่ ใส่เพียก ฮอดพุ่นครับบ่ถือเก้าหลังครับอยู่นี่ พออยู่นี่มันได้ลัดปลาอ้อยมาครับเบิ่งนั่น ปลาอ้อยหกคืออยู่ <laughs> ลัดมา เอา กลัวโลดเนาะเพียง
เสือลาย เสือเสือลายตัวเก่ากับเสือเฒ่าตัวเก่าจังมา
แม่ปานว่าเสือลายตัวนี้หมานครับ <laughs> นี่เด้ครับผลงานมื้อนี้ครับผม ปลาตองกายใหญ่ครับผมของยักษ์ของดีลำพะยังอีกแล้วครับผม
ตัวหนึ่ง
ตัวบักใหญ่เลยครับได้ตัวเดียวครับ
ตัวใหญ่อยู่เนาะ
หนูก็บ่หมานมื้อนี้ เนี่ยครับออกไปหาอยู่หากินกับพานหำ มื้อนี้จักสิเฮ็ดเมนูหยังดอกครับเริ่มได้ดูแล้วปลาตองกายบาดนี้ อยากได้ปลาข้าวบ่ได้ได้ตัวเดียว แต่มือพุ่นบ่ถืออีกอยู่
คือแนวสิเฮ็ดกินบ่จักสิเฮ็ดกินหยังบ่วะ
<laughs> จักเฮ็ดกินหยังบาดนี้ลาบก็ลาบแล้วผัดก็ผัดแล้ว นี่นะครับคลิปออกไปหาอยู่หากินกับพานหำครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในเด้อครับผมพี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนแหละครับผม คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องสุหม่องสุบอนครับผม ครับ เดี๋ยวยังพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะครับผม อาจสิพ้อของไงก็หนีอยู่ ครับผม สวัสดีครับกดให้กำลังใจมนตรีน้อยร้อยโลกับพันหำไปเด้อครับผม
สวัสดีครับ
สุดยอดครับ บิ๊กๆเลยครับ
ยัง
ยังเป็นๆเลยครับนี่
ยัง ยังปลาข้าวใหญ่เนาะว่าท่านถือว่านี่
<laughs> ยังปลาข้าวใหญ่ครับผมตองกายใหญ่ได้หลายตัวแล้ว
อ่า ถ้ารุ่นปลาข้าวใหญ่วันนี้ครับ